สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าชูช่อง คนบ้านนอกอิสระ channel นะครับมาเล่นเกมด้วยกันครับผม เล่นเกมด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับผม มาเข้าสู่ระบบเกมกันครับผม ว่าเป็นยังไงครับผมครั้งแรกเล่นเกมตัวนี้นะครับผม มาลองกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ออนไลน์ ลองกันว่าจะเล่นยังไงนะโอเค กดเข้าเลยนะครับ เข้าสู่เกมได้แล้วนะครับ โอเค ห้าขั้นตอนไหนอีกขั้นตอน เดี๋ยว ไหน เป้าไหนเป้าไหน เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป อ้าววิ่งหนี เดี๋ยว เราพลาดแล้วใช่ไหม go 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 ไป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  ไปไปไป ไหน อ้าวอ้าวไหนไหน อ้าวทำไมมันเคลื่อนตัวช้าอย่างนี้ ก็จะช้ามาก โอ้ยลายตา ลายตาลายตา ลายตามาก อะไรยิงยาก อะไร โกโก้โกโก้โก้
Showtime!
เสร็จเราแล้วเสร็จเราแล้ว
Everybody, regroup. Uh, no disrespect to Shadowgun, sir, but this doesn't seem like a covert operation to me. Come on, man. Live a little.
เดี๋ยวแป๊บนึง Come on come on come on come on เสร็จเราสิ ไหน โอ้โห มันยิงยากจัง อืม โอ้โหโดนแล้วไปแล้ว อะไร อะไรสุดกิ้วอะไร เสร็จเราสิ เสร็จเราเสร็จเราสิเสร็จเรา โอ้
Form up on me.
ไปแล้วไป ไปกับเพื่อนไหน อะไร จะมีเกิดใช่ไหม หรือยังไง หรือยังไง อะไร อะไร ตอนนี้ เราต้องกดให้เพื่อนถึงจะได้ แล้วเข้าไป เข้าไปเข้าไปอยู่ไหน
Eyes up. I don't want any surprises.
อ๋อเครื่องบินเหรอ บินเหรอ หรือยังไง ไหน อ๋อ อ้าวยิงสิ โอ้ อ้าว เขายิงตรงไหน เขายิงตรงไหนเขาก็จะตาย เสร็จเรา โอ้โห ไปจนได้ ดู เกมกันครับผม
Good to go, sir. Details on your E TACs. Four, three, two, one.
โอ้โหตาย
Go, go, go!
ไปเดินไปเดินระเบิด ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงไปยิงไป โอ้ยิงปืนใหญ่ แต่มันยิงได้ไหม
Everybody, regroup. Uh, no disrespect to Shadowgun, sir, but this doesn't seem like a covert operation to me. Come on, man. Live a little.
Come on man อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อืม ไหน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  อืม
Son of a bitch!
I will take you down! Hell yeah!
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ไหน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอเค วิ่งไปตามเพื่อนไป ถอยก่อน ไหนที่เปิด อยู่นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
Work, you piece of junk. Try harder!
เสร็จเรียบร้อย ไหน
Access denied.
ยิงเข้าไป ตามเพื่อนไป ไม่ทัน อ้าวอยู่ไหน ไปไหนเขาไปไหนดูก่อน เราหาไม่เจอ ตรงไหน อ้าว เหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง แล้วเพื่อนไปไหน แล้วเราจะเข้ายังไง เพื่อนไปไหน อ่ะแต่ แล้วเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน ไปดูก่อนนะ ฮะ แล้วเราทำอะไร ให้มันเดิน เดี๋ยวเขาให้เราทำอะไรดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว อะไรวะ ไม่ใช่ เอาไปยังไง เราไม่เข้าใจ อะไรนี่
Ah, what do we have here?
ดูอะไรนี่ อ๋อ แต่เพื่อนไปไหนอ่ะ เก็บคะแนน
Hey, here comes the goodies.
โอเคได้แล้ว โอ้โหกว่าจะหาทางขึ้นได้
Burn, baby, burn!
ไหน โอ้ อะไรเนี่ย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป จะลงได้ไหม เดี๋ยวไปดู ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้เสียบเสียบ
Next one!
ไหน ยิงเข้าไป โอเค เราชนะมันไป สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับผม